กลับมาพบกับคนค้นโลกอีกเช่นเคยนะครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปดูเรื่องราวของคุณตาวัย 71 ปี ขุดหลุมลึก 40 เมตรในห้องครัว หลังฝันว่ามีทองคำใต้ดิน มีหลายคนที่เชื่อความฝันของตัวเองเป็นตุเป็นตะจนเก็บมาอินในชีวิตจริง แต่จะมีสักกี่คนที่ลงทุนลงแรงเพื่อความฝันของตัวเองแบบนี้ นี่คือเรื่องราวของชูวาล พิเมนตา ดาซินวาคุณตาชาวบราซิลวัย 71 ปีที่ฝันว่ามีทองคำอยู่ใต้บ้านของเขา และสิ่งที่เขาต้องทำก็คือการขุดเพื่อให้ได้มันมา นอกจากนั้นเขายังเล่าเรื่องความฝันให้กับเพื่อน แม้ว่าจะถูกหัวเราะเยาะในตอนแรก แต่ดาซินว่าก็สามารถโน้มน้าวให้ชายเพื่อนบ้านมาช่วยขุดดินได้ แต่โชคร้ายที่คุณตาวัย 71 ปีพลาดตกลงไปในหลุมที่ลึกถึง 40 เมตร ในขณะที่กำลังปีนขึ้นมาข้างบนตามคำกล่าวของอันโตนิโอ คอสตา เพื่อนบ้านที่มาช่วยคุณตาขุดหลุมอ้างว่าชายชราพยายามกำจัดน้ำและโคลนที่ก้นหลุมออก แต่ก็พลาดตกลงไป ทั้งคู่วิดน้ำออกจากหลุมไปหลายถัง แต่คุณตาต้องการลงไปตรวจสอบบางสิ่งด้วยตัวเอง ในขณะที่คอสตากำลังหย่อนคุณตาลงไป จู่ๆคุณตาก็ขอให้ดึงตนเองกลับขึ้นมา ซึ่งในจังหวะนั้นเอง คุณตาได้หลุดจากอุปกรณ์ที่มีลักษณะคล้ายชิงช้าและแขนของเขาก็พันเข้ากับเชือก ผมพยายามดึงเขาไว้ด้วยตัวคนเดียว ไม่มีทางที่ผมจะออกไปขอความช่วยเหลือได้เลย คอสตาบอกกับตำรวจ แต่ถ้าผมยังฝืนต่อไป เขาก็คงจะลากผมลงไปด้วย ผมได้ยินแค่เสียงตอนที่เขากระแทกพื้นแค่นั้น เมื่อทีมกู้ภัยมาถึง ก็พบเพียงร่างไร้วิญญาณของคุณตาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และหลังจากตรวจสอบหลุมดังกล่าว เจ้าหน้าที่ก็ต้องตกตะลึงกับการที่ชายชราสามารถขุดหลุมได้ลึกขนาดนี้ ด้วยโครงสร้างที่แข็งแรงมาก เพื่อนบ้านอ้างว่าคุณตามีประสบการณ์ในการขุดบ่อน้ำ แต่เมื่อพิจารณาจากความลึกลับที่เทียบเท่ากับอาคารสูง 13 ชั้น พวกเขาควรจะมีอุปกรณ์มืออาชีพในการขุดบ่อดังกล่าว แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่พบก็คือเครื่องมือขุดดินขั้นพื้นฐานเท่านั้น ถัดมาเรื่องราวของหลุมบ่อปาฏิหาริย์ชุบชีวิตให้คนตายแล้วฟื้นได้อย่างน่าอัศจรรย์ เรื่องราวอันแปลกประหลาดนี้เกิดขึ้นในรัฐหรยานาของประเทศอินเดีย หลังจากที่มีรายงานว่าชายชราคนหนึ่งที่แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตแล้ว สามารถกลับมามีชีวิตใหม่ได้อีกครั้ง หลังจากรถพยาบาลที่เขาโดยสารอยู่เกิดตกหลุมลึกบนถนน ปัญหาถนนเป็นหลุมเป็นบ่อถือเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยในประเทศอินเดียโดยส่วนใหญ่มักสร้างอุบัติเหตุที่ทำให้เกิดความเสียหายตั้งแต่เล็กๆน้อยๆจนกระทั่งถึงแก่ชีวิต แต่สำหรับเรื่องราวของดาชานซิงบรา คุณตาวัย 80 ปีผู้นี้อาจต้องขอบคุณหลุมบ่อบนท้องถนนที่ช่วยให้เขากลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง ราวกับปาฏิหาริย์ ตามรายงานระบุว่าหลังจากที่ดาชานรู้สึกไม่สบายมาหลายวัน หลานชายคนหนึ่งของเขาจึงตัดสินใจพาคุณตาไปโรงพยาบาลท้องถิ่นใกล้บ้าน ในตอนนั้นเองดาชานถูกวินิจฉัยว่าติดเชื้อบริเวณหน้าอกอย่างรุนแรง ซึ่งส่งผลต่อสภาพหัวใจที่เขาเป็นอยู่ก่อนหน้า และแม้ว่าแพทย์จะพยายามอย่างดีที่สุดแล้วก็ตาม ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตของคุณตาเอาไว้ได้ และจากโลกนี้ไป หลังจากสวมเครื่องช่วยหายใจเป็นเวลา 4 วัน แต่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันแปลกประหลาดเท่านั้น บาลวันซิง หลานสาวของคุณตาคนหนึ่งกล่าวว่า พี่ชายของฉันที่อยู่ในเมืองปฏิอาลา แจ้งให้พวกเราทราบประมาณ 9 โมงเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณตาเรา และเขากำลังพาร่างของคุณตาไปประกอบพิธีที่เมืองนิสซิง ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ 100 กิโลด้วยรถพยาบาล เราได้แจ้งให้ญาติและชาวบ้านทราบแล้ว ทุกอย่างถูกจัดเตรียมเอาไว้หมด แต่แล้วก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้น เพราะในขณะที่รถพยาบาลกำลังเดินทางไปที่เมืองนิสซิง จู่ๆรถก็ตกหลุมบ่อบนถนนหลุมหนึ่ง และอีกไม่นานต่อมา หลานชายของคุณตาก็สังเกตเห็นว่ามือของคุณตาเริ่มขยับ เขาจึงรีบตรวจชีพจร และก็พบว่ามันกลับมาเต้นอีกครั้ง เขารีบแจ้งให้คนขับรถ ขับพาคุณตาไปยังโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด หลังจากได้รับการตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองนิสซิง แพทย์ได้ยืนยันว่าดาชานยังมีชีวิตอยู่ แต่อาการของเขาก็ยังไม่สู้ดีนัก จากนั้นดาชานได้ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลในเมืองกอนนาว เพื่อทำการตรวจร่างกายอย่างละเอียดอีกครั้ง แต่แพทย์ที่นี่ก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าดาชานเคยหัวใจหยุดเต้นมาก่อนหน้านี้หรือไม่ แต่ตอนนี้เขามีชีวิตอยู่และหายใจได้ด้วยตัวเอง ซึ่งถือเป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อมากเมื่อเทียบกับอาการป่วยที่เขาเป็นก่อนหน้านี้ อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจครับ เรื่องราวของหลุมไร้ก้นลึกลับที่ผู้คนเชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับพลังจากต่างดาว เรื่องราวที่ถือเป็นเรื่องลึกลับมานานกว่า 2 ทศวรรษนี้ เริ่มต้นขึ้นในคืนวันหนึ่งในปีค.ศ. 1997 เมื่อชายคนหนึ่งนามว่าเมลวอเตอร์สได้โทรเข้าไปยังรายการวิทยุ Coast to Coast ที่จัดรายการโดยอาร์ตเบลซึ่งเป็นรายการวิทยุที่พูดคุยเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เหนือธรรมชาติ ตั้งแต่เรื่องผีจนไปถึงเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก เขาได้เล่าประสบการณ์ที่แปลกประหลาดให้กับผู้ฟังคนอื่นๆ และมันกลายเป็นตำนานจนถึงทุกวันนี้ เมลกล่าวว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดินแห่งหนึ่งในย่านชนบทของรัฐวอชิงตัน ซึ่งห่างไปทางตะวันตกของเมืองเอเลนเบิร์กไปราวๆ 9 ไมล์ และที่นั่นเองเขาได้พบกับสิ่งที่ไม่น่าเชื่อขึ้น เมลพบหลุมประหลาดอยู่บนที่ดินของเขาและจากการวัดด้วยสายเอ็นตกปลาทำให้เขาทราบว่าหลุมแห่งนี้ลึกลงไปจากพื้นโลกของเราถึง 80,000 ฟุตเป็นอย่างน้อยซึ่งสามารถเป็นหลุมที่ลึกที่สุดบนโลกใบนี้ก็ว่าได้แต่นั่นไม่ใช่เรื่องลึกลับเรื่องเดียวที่เขาพบ เพื่อนบ้านของเมลทุกคนรู้จักหลุมแห่งนี้ดีในความเป็นจริงแล้วพวกเขามักจะทิ้งขยะลงไปในหลุมนี้บ่อยๆเนื่องจากมันง่ายต่อการกำจัดทิ้งโดยไม่เหลือร่องรอยแต่เมลรู้ดีว่ามันมีอะไรมากไปกว่าหลุมที่ใช้ทิ้งขยะเพราะเขาเคยได้ยินข่าวลือว่ามีการพบลำแสงสีดำพุ่งขึ้นจากหลุมตรงขึ้นไปสู่ท้องฟ้า นอกจากนั้นยังมีเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับนายพรานท้องถิ่นคนหนึ่งที่สูญเสียสุนัขสุดที่รักไปและเพื่อเอาชนะความโศกเศร้าเขาตัดสินใจโยนร่างของสุนัขที่ไร้ชีวิตลงไปในหลุมแห่งนี้แต่นั่นไม่ใช่ครั้งสุดท้ายที่เขาได้พบสุนัขของเขาเองไม่กี่วันต่อมาในขณะที่เขาเดินผ่านบริเวณหลุมลึกลับนี้สายตาของเขาก็เหลือบไปเห็นสุนัขของตัวเองที่มีขนสีเดียวกันปลอกคอเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันเขาตกใจอย่างมากหลุมลึกลับนี้ช่วยชุบชีวิตสุนัขของเขาอย่างนั้นหรือมาถึงตอนนี้ผู้ฟังหลายคนก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปบางคนคิดว่าเป็นเรื่องไร้สาระและบางคนคิดว่าเขาต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับหลุมลึกลับแห่งนี้บนที่ดินของเขาภายหลังมีชื่อว่าเมลโฮหรือหลุมของเมลเพื่อให้รัฐบาลมาซื้อที่ดินของเขาไปถึงแม้ว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าเมลแต่งเรื่องนี้ขึ้นแต่จริงๆแล้วมีพยานหลายคนที่ออกมายืนยันเรื่องที่เกิดขึ้นนี้ตัวอย่างเช่นเรดเอลชาวอเมริกันพื้นเมืองที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นกล่าวว่าตัวเองรู้จักหลุมของเมลมาตั้งแต่ตอนที่พ่อของเขาแสดงให้ดูเมื่อปีค.ศ. 1961 มีคนลงไปที่นั่นเรดกล่าวผู้คนจากต่างดาวที่มาอยู่กับเราที่นี่ก่อนที่จะมีมนุษย์พวกเขามาจากดาวที่แห้งแล้งเหมือนทะเลทรายและพวกเขาอาศัยอยู่ใต้พื้นดินดูเหมือนสิ่งที่เขาพูดจะดูคล้ายกับทฤษฎี Hollow Earth หรือโลกกลวง ตำนานหลุมของเมลกลายเป็นเรื่องลึกลับขึ้นเรื่อยๆเพราะไม่มีใครที่พิสูจน์ความจริงนี้ได้เลย ครั้งหนึ่งเรดเอลเคยนำลูกทีมของเขากว่า 30 ชีวิตเข้าไปยังหลุมของเมลแน่นอนว่าพวกเขาต้องกลับออกมาพร้อมกับความว่างเปล่าไม่มีใครสามารถลงไปถึงก้นหลุมแห่งนี้ได้ภาพจากดาวเทียมของรัฐบาลในตอนนั้นปีค.ศ. 1998 แสดงให้เห็นเรื่องน่าแปลกก็คือมีสี่เหลี่ยมสีขาวขนาดใหญ่บดบังพื้นที่ที่หลุมควรจะอยู่ ประจวบเหมาะกับข่าวลืออื่นๆเกี่ยวกับหลุมแห่งนี้แดนเทอร์เนอร์ชาวบ้านคนหนึ่งบอกเล่าสิ่งที่เขารู้เกี่ยวกับตำนานนี้ว่ามันมีบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตจากโลกอื่นและ UFO นั่นยิ่งทำให้เรื่องราวของหลุมลึกลับแห่งนี้กลายเป็นปริศนามากยิ่งขึ้น และในที่สุดนักข่าวจากหนังสือพิมพ์หลายสำนักก็ต้องการทราบความจริงของเรื่องนี้ พวกเขาพยายามติดต่อชายที่ชื่อเมลวอเตอร์ แต่ปรากฏว่าไม่มีคนชื่อนี้อาศัย หรือเคยอาศัยอยู่ในเมืองเอลเลนเบิร์ก มันก็เหมือนจอกศักดิ์สิทธิ์ แดนกล่าวติดตลก แล้วคุณพบมัน ผมเดาว่าบางทีมันอาจจะมีหม้อทองคำอยู่ที่ปลายสายรุ้ง หรืออาจมีปีศาจที่ออกมาทำร้ายผู้คนในตอนกลางคืน ผมไม่รู้สิ เมื่อมาถึงตอนนี้มีหลายคนยังคงตั้งคำถามว่าสรุปแล้วหลุมของเมลมันมีอยู่จริงหรือไม่ จนกระทั่งในปี 2017 มีกลุ่มนักศึกษาสาขาภาพยนตร์ พยายามจะหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้ อีแวน โครี และไทเลอร์ 3 นักศึกษาได้พยายามศึกษาพิกัดของหลุมแห่งนี้จากคำบอกเล่าและพิกัดดาวเทียม พวกเขาไม่ได้คาดหวังว่าจะพบหลุมของเมลจริงๆ แต่แล้วพวกเขาก็ได้พบหลุมประหลาดแห่งหนึ่ง ไม่ว่ามองจากมุมไหนก็ไม่เห็นก้นหลุมแม้แต่น้อย แต่มันจะเป็นหลุมไร้ก้นที่ลึกถึง 80,000 ฟุตจริงๆหรือ จากการทดสอบด้วยเชือกที่มีจนสุดเส้นและกล้องโกโปรเพื่อบันทึกภาพก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเห็นก้นหลุมแห่งนี้ ซึ่งหลังจากนั้นพวกเขาก็ถูกเจ้าหน้าที่ไล่ออกไป อย่างไรก็ตามหลุมแห่งนี้ดูก็เหมือนกับตำนานหลุมไร้ก้นของเมลมากที่สุดแล้ว เพียงแต่พวกเขายังไม่เห็นลำแสงสีดำ สุนัขที่ตายแล้ว หรือว่ามนุษย์ต่างดาวเท่านั้นเอง สำหรับหลุมของเมลก็ยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าขานกันต่อไป ไม่แน่ว่าในอนาคตต่อจากนี้ อาจมีใครที่สามารถไขปริศนาลึกลับนี้ให้กระจ่างก็เป็นได้ครับ ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ petmaya.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรานะครับ